สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับ ทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะนะครับ ก็ คู่เดียวเม็ดเดียวลองนำไปลุ้นกันดูนะครับ เลขเป็นร้อยตัวเผื่อฟุกมาในคู่นี้คู่เดียวนะครับอ่ะใครชอบก็นำไปจับใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ ชุดสรุปลงให้แล้วเด้อนะครับเนาะก็ย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วกันนะครับเนาะชื่อคลิปก็โค้งสุดท้ายแหละนะครับเนาะโค้งสุดท้ายนะครับ ก็ในคลิปก่อนหน้านี้ใครไม่เจอคลิปอะไรยังไงนี่ก็ เดี๋ยวตรงท้ายคลิปนะครับ ถ้าดูคลิปจบนะครับก็จะมีคลิปเด้งขึ้นมาก็กดเข้าไปดูกันได้นะครับเนาะลงให้ไป ตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วนะครับเนาะเออน่าจะมีเวลาไปดูกันอยู่หรอกเนาะเอองวดที่แล้วก็เข้าไปนะครับเนาะซึ่ง โค้งสุดท้ายเนี่ย นี่แหละ โค้งสุดท้ายสรุปเลขเด็ดนี่แหละคลิปนี้นะนะครับก็เข้าไปหาไปเปิดเจอกันได้นะครับเนาะ นี่แหละโค้งสุดท้ายนี่แหละนะครับปกอย่างนี้แหละนะห้ามพลาดนะครับเนาะก็ขอให้เจอคลิปแล้วกันนะตามดวงเลยแล้วกันนะครับเหมือนงวดที่แล้วนั่นแหละนะครับบางท่านก็ไม่เจอไม่เห็นนะครับสำหรับในชุดสรุปนะครับเนาะเรื่องแบบนี้ก็ใช่ว่าทุกคนจะถูกนะครับเรื่องแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละท่านนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับกับในเม็ดนี้เม็ดเดียวแล้วกันนะใครชอบก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะใครที่ถูกโชคดีแล้วอย่าลืมนำเงินที่ถูกที่ถูกว่าซ่านที่ถูกนะครับที่โชคดีนะครับไปทำบุญทำทานด้วยนะครับก็งวดหน้าก็จะได้ถูกอีกเอออ่ะนั่นแหละนะครับมันก็จะมีหลากหลายสูตรนะครับซึ่งเม็ดเดียวในชุดนี้ ผมเชื่อว่านะครับมันเลขอั้นแน่นอนเลขดังแน่นอนนะครับใครพอจะสู้ไหวก็สู้ไปนะครับใครไม่ไหวก็อ่ะรองวดหน้านะครับซึ่งมันก็นั่นแหละมันก็มีหลายๆสูตรนะที่ให้มาเลขนี้นะครับยิ่งเป็นในปกสลากเลยนะครับปกสลากที่คล้ายกันนะครับปกสลากที่เหมือนกันตรงลายเซ็นนะครับเนาะซึ่งมันก็ เข้านะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะครับเนาะที่ว่ามันจะมาไหมนะครับ นะปกลายเซ็นเหมือนกันนะครับ ใช่ว่ามันจะเข้านะครับมันก็มีโอกาสหลุดอยู่เหมือนกันนะครับสลับในปกลายเซ็นนะครับโดยเฉพาะเนี่ย ที่มัน กวดแดงๆเนี่ยเหมือนกันเนี่ยอ่าเนี่ย นี่แหละมันอาจจะเป็นเลขนี้ไหมนะครับที่ลองมาสลับกันไหมนะครับหรือจะเป็นในปกนี้ไหมนะครับที่มา อ่าปก ปกไหนอ่ะเอออ่ะ นี่ เนี่ยตรงลายเซ็นเนี่ย เหมือนกันนะครับหรือว่าจะให้มองไปในที่ในเลขนี้ เออ ก็เป็นไปได้หมดนะครับเนาะเนี่ยใครชอบก็นำมาจับนะครับ ลายเซ็นเหมือนกันใช่ว่าจะมานะครับมีมันก็มีงวดที่ไม่ออกไม่ไม่มีตัวเลขนะครับเหมือนกันก็มีนะครับเนาะอ่าหรือใครชอบก็ลองนำไปจับสลับกันนะครับ นี่แหละ ซึ่งนะครับเท่าที่ดูเนี่ย เห็นหลายๆสูตรนะครับผมว่าสมาชิกน่าจะเห็นแล้วแหละนะครับว่าผมจะให้เม็ดเดียวนะครับไปในคู่ไหน ในสูตรนี้ก็มี นะครับสูตรนี้ก็คือเป็นเลขพุธแรกนะครับพุธแรกหวยออกพุธแรกนะครับ พุธแรกนะครับเนี่ยในตัวเด่นเนี่ยจับมาเนี่ย เข้าทุกพุธเลยนะครับถ้าจับคู่เนี่ย ก็จะได้ประมาณนะครับหกคู่เนี่ย ซึ่งในพุธแรกเนี่ย หนึ่ง สอง สามเนี่ยมาแทบทุกงวดเลยนะครับมาทุกๆปีเลยนะครับสำหรับในที่ในพุธแรก แล้วก็ในตัวเด่นตัวเนี้ยชุดเนี้ย ก็มาเหมือนกันเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเนี่ย ซึ่งนำงวดก่อนหน้าวันพุธนั่นแหละนะครับนำมาจับ นะใครชอบก็นำไปจับนะครับนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลชุดนี้ เม็ดเดียวอยู่ในชุดนี้แหละนะครับ ซึ่งมันก็ไปนะครับ เนี่ย เม็ดเดียวอยู่ในชุดนี้นะครับชุดนี้เป็นสูตรอะไรนะครับสูตรก็จะเป็นในเลขที่มันออกเนี่ยหลักร้อยหลักสิบมาหลักสิบหลักหน่วย เนี่ยเหมือนในช่วงปีหกสี่เนี่ยร้อยกับสิบเนี่ย แล้วก็มา ซึ่งในหกสี่เนี่ยมาสองงวดนะครับมาสองช่วงเลยนะที่ออกแบบนี้นี่ นั่นแหละซึ่งลองมาจับนะครับมาบวกกันก็จะได้ในชุดนี้แหละ ถ้าเก้ามา หนึ่งจะไม่มา ถ้าหนึ่งมาเก้าจะไม่มาซึ่งตามสถิตินะครับเนี่ยสาม เจ็ดมาเจ็ด เจ็ด ห้ามาห้า สองมาสอง สองก็มาสองเนี่ย อันนี้สอง สองก็มาสองแล้วเนี่ยเนี่ยเจ็ด ห้ามาห้าเนี่ย มันต้องมาสักตัวนะครับสาม เจ็ดมาเจ็ดอันนี้หนึ่ง เก้าจะมาหนึ่งหรือมาเก้านะครับหรือจะเป็นทั้งหนึ่งทั้งเก้ามาบนล่างเลยก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ชุดนี่แหละจับคู่ได้ ก็ได้ในชุดนี้นะครับ แล้วก็มีในนี้ด้วยนะครับซึ่งในสูตรนี้ ก็จะเป็นในสูตรปกสลาก สูตรปกสลากนะครับแปลง พยัญชนะ เนี่ยปีที่แล้วมาหลุด งวดสุดท้ายนะครับซึ่งก่อนจะหลุด ในงวดนี้เข้าบนล่างนะครับ ก็นำพยัญชนะนะครับนำพยัญชนะ ในที่ในนะครับ ตัวท้ายนะครับเนาะเออพยัญชนะตัวหน้า ตัวหน้าหรือตัวท้ายตัวท้ายสิเออ ชุมชนเมืองแพร่อ่าตัวท้ายนะครับ ตัวท้ายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวท้ายนะครับพยัญชนะนะครับเนาะนี่แหละ ก็ถ้าเป็นปกชุมชนนี่ตั้งรอเลยนะครับเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งปกชุมชนปกชุมชนในปีที่แล้วนะครับเก้าศูนย์หนึ่งมาแทบทุกงวดนะครับตัวที่มาจับเก้าศูนย์หนึ่งก็คือเอาตัวรองสุดท้ายนี่แหละในงวดล่าสุดเป็นรอเรือนะครับรอเรือลำดับพยัญชนะ ที่สามสิบห้าก็ห้า หก เจ็ดนี่แหละจับเพิ่มแต้มไปนี่ห้า หก เจ็ด เก้าศูนย์หนึ่งก็ปกชุมชนอยู่แล้วนะครับเนี่ย นั่นแหละ ในเม็ดเดียวอยู่ในนี้แหละนะครับ แต่หรือใครจะลองนำสูตรใหม่นี่สูตรใหม่นี่ ปีที่แล้วเข้าทั้งปีนะครับสูตรใหม่ ก็ลงเป็นงวดแรกนะครับแต่สูตรนี้ก็ลงมาหลายงวดแล้วนะครับ นั่นแหละ เออ หรือว่าเนี่ย ในเม็ดเดียวก็มีในนี้ ตรงเนี้ยในงวดที่แล้วเนี่ยที่จับให้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนี่ยเนี่ยผมดูตรงเนี้ยมันออกมาเยอะ ก็เลยจับไปให้นะครับตรงนี้ก็คือเราจะไปดูในงวดที่มันหลักหน่วยเนี่ยคูณด้วยเลขคงที่สามแล้วก็หลักสิบล่างคูณด้วยเลขคงที่เก้าเนี่ย แล้วก็ถ้าจับบวกกันเนี่ยได้สามเนี่ยก็คือเอางวดงวดนั้นมามาเปรียบเทียบนะครับซึ่งในงวดที่แล้วเนี่ย ก็สามในงวดนี้ก็สามอีกเนี่ย ซึ่งนั่นแหละมันจะมีเด่นหนึ่ง สอง สามหรือ เจ็ด แปด เก้านะครับซึ่งในงวดที่แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง เก้าตรงนี้อ่า นี่แหละในงวดนี้จะเป็นเลขไหนจะเป็นเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สามหรือจะไม่มาเลยก็มีโอกาสนะครับเป็นไปได้หมด นั่นแหละนะครับเนาะซึ่ง สูตรเนี้ยก็ให้มาเลขเม็ดเดียวที่ผมจะให้ สูตรสี่เก้าเก้าเป็นสูตรสามตัวงวดที่แล้วเข้าสามตัวบนนะครับเข้าไปไม่กลับอ่าเข้าเข้าตัวกลับเออไม่ได้เข้าตัวตรงเข้าตัวไม่กลับอะไรเนี่ยเออ อ่ะนั่นแหละนะครับเนาะ เนี่ย สูตรนี้สองสูตรนี้ ก็เลยนะครับได้เลขเม็ดเดียวคู่นี้ไม่รู้ว่าจะถูกใจกันหรือเปล่านะครับเนาะ ห้าเก้า ห้าเก้าตัดไปงวดที่แล้วก็ ห้าแปดนี่แปดห้า อ่างวดที่แล้วหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเนี่ยสูตรเนี้ยก็เข้ามาแล้วก็งวดเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันชนกันในสองสูตรนี้ นี่ก็ชนกันห้าเก้าตัดสองตัวห้าเก้า แล้วก็ในตรงนี้ ห้าเก้า ห้าเก้า เก้าห้าเนี่ยงวดที่แล้วเป็นหนึ่งเก้า สูตรนี้ เก้าห้า ห้าเก้า ไหวไหมครับไหวไหมครับจะสู้กับเลขนี้ <laughs> เนี่ยมีหลายสูตรนะครับเนาะเนี่ย เออถ้ามันออกมาก็ไม่น่าเกลียดหรอกนะครับเนาะสูตรก็ก็ก็ทำได้อยู่นะครับสูตรก็ได้มาเลขนี้นะครับนะใครชอบก็นำไปจับนะครับผมจับให้ตรงๆเลยแล้วกันนะครับก็หวังว่าจะมาตรงๆเนาะก็ลองนำไปจับกันดูนะครับ นั่นแหละตรงเลขดังนะครับ ยิ่งเป็นในปกสลากนั่นแหละนะครับปกสลากเนี่ย เนี่ยเพราะว่าเก้าเจ็ดห้าเจ็ดมาแล้วเนาะเหลือตัดข้างหน้าเป็นห้า ห้าเก้านะครับหรือจะเป็นห้าหก ก็เป็นไปได้นะครับ อืมอาจจะกลับหัวเลขอาจจะกลับหัวก็ได้เนาะอาจจะ ไม่ใช่เก้าห้าอาจจะเป็นในที่ในแปดห้าก็ได้ นี่บางทีอาจจะเป็นเลขใกล้ตัวนะครับที่มาออกนะซึ่งในเลขนี้ผม ไม่รู้เหมือนกันนะครับทำไมผมไม่ชอบเนาะงวดที่แล้วผมก็ไม่ชอบหนึ่งเก้านะครับก็มาออกหนึ่งเก้างวดนี้ผมไม่ชอบสี่สามเนี่ยลองดูผมไม่ชอบจะออกไหมนะครับเลขไม่ชอบแต่ผมจับให้ในชุดโค้งสุดท้ายอยู่แต่เป็นในตัวกันนะครับเนาะนี่แหละเม็ดเดียวคู่เดียวใครชอบนำไปจับนำไปติดไว้เลขดังนั่นแหละนะครับเนาะเอออ่ะใครสู้ไหวก็นำไปจับใครไม่ไหวก็ผ่านรองวดหน้านะครับหรือจะลองเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับเก้าหก เก้าห้า เก้าสี่อ่ะเก้าสี่อาจจะเป็นแปดห้า นะครับหรือจะเป็นศูนย์ห้าอ่ะก็ลองนำไปเพิ่มแต้มลดแต้มดูเลยกันนะครับสลับในเม็ดเดียวคู่เดียวเท่านั้นนะครับนั่นแหละก็มีหลายๆสูตรนั่นแหละที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นสูตรสี่เก้าเก้านะครับเพราะว่ามันชนกันอยู่ในศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าห้าศูนย์ชนกันในห้าศูนย์แล้วก็ชนกันในที่ในห้าเก้าก็เลยเอ๊ะเลือกเอาห้าเก้าใครชอบห้าศูนย์ก็นำไปจับนะครับยิ่งห้าแปดสามสวยๆเลยนะครับเป็นเลขทะเบียนรถผมนี่แหละนะครับเนาะมันชอบออกมาต่อเนื่องกันหลายๆงวดนะครับเนาะเพราะว่ามันชนกันในงวดนี้ก็ชนกันเนี่ยก็มาแปดห้ามาล่าง นะครับไม่ว่าจะเป็นในเนี่ยเนี่ย งวดที่แล้วผมตัดให้เน้นๆหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็เพราะสูตรนี้เพราะว่ามาสองรอบแล้วนะครับมาหนึ่งมาสองรอบแล้วนะครับก็เลยมาอีกนะเป็นรอบที่สามนะก็ที่เหลือยังไม่มาก็เก้าสอง เก้าห้าใครชอบนำไปจับนำไปติดไว้นะครับส่วนในปกสลากปกสลากพยัญชนะนะครับในสูตรเก่า งวดที่แล้วนะครับปีที่แล้วสิหลุดแค่งวดเดียวนะครับงวดสุดท้ายเลย นะครับหลุดงวดสุดท้าย หลุดงวดสุดท้ายเนาะอืมอ่ะนั่นแหละนะครับเนาะสูตรมีเข้ามีหลุดจะตามในสูตรเก่าหรือตามในสูตรใหม่สูตรปกพยัญชนะหรือจะเอาในสูตรนี้นะครับจะเอาสูตรไหนก็ขอให้โชคดีสูตรที่เลขมันออกแบบนี้แหละ ก็จับคู่ได้นะครับผมว่ามีในนี้แน่นอนนะครับผมว่ามีในนี้แน่นอนโดยเฉพาะถ้าเก้ามาหนึ่งจะไม่มาถ้าหนึ่งมาเก้าจะไม่มาหรืออาจจะมาทั้งสองหรืออาจจะไม่มาทั้งสองก็เป็นไปได้นะครับเนาะอ่ะก็หวังว่าคลิปเนี้ยนะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยพุธแรกพุธแรกจะมาไหมนะครับในที่เลขนี้หนึ่ง สอง สามพุธแรกนะครับหนึ่ง สอง สามพุธแรกติดไว้นะครับเลขหนึ่งเลขสองเลขสามก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในชุดสรุปโค้งสุดท้ายลงให้แล้วนะครับระหว่างจบคลิปนี้นะก็จะมีคลิปเด้งขึ้นมาก็กดเข้าไปดูเข้าไปรับชมกันแล้วกันนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านยังไม่ได้เห็นยังไม่ได้เจอเพราะว่าบางทีมันคลิปมันไม่แจ้งเตือนเนาะเออถ้าเกิดคลิปไม่แจ้งเตือนก็กดยกเลิกติดตามนะครับแล้วก็กดติดตามใหม่แล้วก็กดกระดิ่งใหม่นะครับเนาะเออเพื่อจะได้แจ้งเตือนนะครับเนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครั้งถัดไปสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ